ตอนนี้ก็กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ก็เปลี่ยนหลายรอบแล้วค่ะ หน้าร้อนเขาจะมี3ชุดด้วยกันค่ะ ก่อนหน้าร้อนฤดูใบไม้ผลิ อ้าวรถข้าม <laughs> ยืนอยู่ฝั่ง ถนนรถนะคะเพื่อนๆ <laughs> จะถ่ายดอกไม้ หน้าโบสถ์ให้เพื่อนๆชม ตอนนี้รถยังไม่มายายเพ็ญก็เดินข้ามค่ะเพื่อนๆ จะได้ถ่ายใกล้ๆค่ะ เมื่อกี้คนแก่ก็มาเดิน ชมใกล้ๆ น่ารักมากเลยค่ะ มีภาพคนแก่ด้วย สวยมากเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้ก็จะเริ่ม โรยแล้ว เพราะว่าหน้าร้อนก็ใกล้จะไปแล้วค่ะ ก็มีน้องๆนะคะ เขากำลังถ่ายภาพกันอยู่ ดอกไม้หน้าโบสถ์ มองจากนี่ไปหน้าโบสถ์สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่คิดว่าคงไม่ได้ไปถ่ายค่ะ นู่นค่ะ ซูมให้ดูหน้าโบสถ์ สวยงามมากเลยค่ะ แต่คิดว่าคงไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนค่ะ ถ่ายห่างๆเอาเนาะ พอหายคิดถึงเพื่อนๆ บรรยากาศก็ดีค่ะวันนี้ อันนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ